ครับวันนี้นะครับอากาศ นะครับช่วงเย็นๆนะครับเราก็มาทำกับข้าวนะครับที่บ้านน้ายันวันนี้เมนูอะไรครับน้ายัน
วันนี้จะทำซกเล็กอีสาน
นี่นะครับ
อยู่ที่ไหนนะครับ
บ้านอยู่ลำดับ
โอ้ไทยครับ
เอาเดี๋ยวละเลงเลือด
ครับอันนี้มีนะครับมีที่เขามาช่วยอีกคนหนึ่งครับ
เพื่อนผม
นะครับ
เบาสิเนาะ
แล้วยังมีต้มเนื้อเปิด
นี่มีหม้ออันนี้ต้มไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เมนู
เหล้ากินเนื้อแต่หมูก็พากันอ้วนเกินไขมัน
เราไม่กินข้าวให้กินกับ
อุ้ยเนื้อมันต้องตัดเนื้อมันเปื่อยยุ่ย ทำแบบนี้เลยเนาะ
ก็เมื่อเช้าไปน้ายันไปที่ เขียงเนื้อ คืออะไรหมดแล้วอะ ตามเวลาเราต้องไปตี 4 ตี 5ใช่ไหมครับ
แต่นี่ดูเป็นงัวขุนเนาะ
ใช่ไหมครับ
ไปนอนทุ่งนาสูบน้ำ
ไปนอนกี่คืน
ฮะ
ครับ
เอาเด็กมาล่ะเดี๋ยวโทรให้
นะครับ ฝั่งโน้นป้าทำอะไรครับฝั่งโน้นครับ ไม่เอาป้าบอกไม่เอา
หายใจยืนหายใจก็ผิด
คนจะมาบอกว่าคนอะไรนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเสือร้องไห้
เสือร้องไห้ก็มันมีเรื่องเล่าใช่ไหมครับน้ายันว่ายังไงบ้างครับ
มันเสือมันกินเนื้อจนอิ่มแล้วไปเห็นอันนี้ที่น่ากินเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับน้ายันหลบหน่อยสิ คนนะอ๋อถือนี่ไว้อยู่ใช่ไหมพี่เล็ก
โอ้ข้าวยังมีดเนาะเอาเลือดไหม
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยังไงนะครับน้ายัน เรื่องของเสือร้องไห้ ประวัติของเสือร้องไห้เป็นยังไงนะครับ
เสือมันกินเนื้ออื่นอิ่มแล้วไง แล้วมาเห็นเนื้อก้อนนี้ไม่ได้กินเลยร้องไห้เสียดาย
อืม
เพราะเนื้อนี่มันเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดของ เนื้องัว โอเคไป อร่อยแน่
ครับ
ให้รัก
ข้าวหอมมะลิ แต่จริง อย่างของข้าวสุรินทร์เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
อันนี้เขาเรียกขอบโดง
ขอบ
<laughs>
จังหวัดเขาไม่
นี่ก็เลือก30 กีบ
อืม
ล้างสะอาดแล้ว
ครับ
แต่ไม่แน่ใจไอ้อะไรสาร
<laughs> สารอะไรนะยัน
เขาก็คล้ายๆคนตำรวจเลยพูด
เรียกสารอะไรนะที่
เสียงดังพูด
ก็พื้นฐานก็ตะโบดเลยไงตะคอก็
มันไม่ คือกระฟอกขาวแล้วไง
ตะโบดกับตะคอนะเพราะว่า
อืม
คนตะโบดมาจากตะคอไม่รู้จักใคร ตะคอหน้าตะกุดอะไรเงี้ย
มันเริ่มได้กินสด
พุงมิดต่ำ พุงมิดต่ำมาแล้ว ของสดๆหมวกนี่เหมาะพอดีเลยนะเนี่ยนายันนะเนี่ยหมวกกับชุดเนี่ย เข้าเลยนะป้าเนาะ
เมื่อกี้นี้เขาลวกน้ำไม่ใช่หรือ
ปรุงแล้วเทหมดแล้ว
เดี๋ยวลวกใหม่ลวกใหม่เก็บไว้ก่อน
ไม่ไปไหนล่ะ
อ่า
เฮ้ยบุญ แก้วอ่ะ
อยู่นี่เดี๋ยวทำอะไรก่อน โรยหอมมะลิออกยัง
ก็ล่ะ
หอมมะลิออกยัง
โม่หน่อย
อย่าไปทำเข้าเซเว่นดีกว่า
มันชื่อหมูพอดีไหมเนี่ย
ก็ไอ้นั่นแหละไม่อยู่มันไม่น่าไปขายผมได้ ขายอยู่เสื้อมัน แค่ ร้านนั้น ก้าวเลย
อันนี้ประจำตัวเลยใช่ไหมครับนายัน
ใช่ อาวุธคู่มือ
นี่นะครับ
เอาหนึ่งไปลวกไป
เมนูอะไรนะครับ
แต่50แรงไหม
ลุง
ซกเล็ก
50แรง
นี่ซกเล็กนะครับ
ไม่มันได้หม้อไฟไง
มันมี
แต่เลือดเราอุ่นไว้เรียบร้อยครับหลังรถ
เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยที่ตกมันไปทางไหน
นี่นะครับ อันนี้เป็นน้ำอะไรนะครับลุง
มะขามมะขาม
เมื่อวานเรื่องเนี้ย
น้ำมะขามนะครับ
ไม่ตอนแรกเนื้อไอเนี่ยมันก็จืดนะเมื่อวานนะไม่มีรสเลย
อืม
บอกแล้วมันต้องทำอะไรให้มันมีรสชาติ
เนี่ยนะครับเอาแบบบ้านๆเราเนี่ยครับ
เมื่อวานไม่เนื้อไม่มี
นี่นะครับสุดยอดครับ นี่ของแท้ครับของแท้
จานข้างเสียป่ะ
กี่บาท
น้ำใต้
มาแล้วครับ ดูรุดมือของลุงนะครับนี่
น้ำธรรมดาไม่มีหนัง
เฮ้ยหั่นเนื้อบางๆมา
โอ้เอามาให้คุณอย่างนึกเลย
ก็การมันก็วิ่งออกไปซื้อ
เป็นลัง
โอ้โห กดได้
ตาม น้ำหนักมือเลยนะครับลุง นะครับ
ถูกไหมกี่ขวดนะ
โอ้โหอิ่ม
สี่ขวด
ดูเลือด
ครับ
เราไม่มีกินก็
นี่
อยากไปพักนึง
กินไม่หมดมันก็เสีย
มีก็เยอะ
เมื่อเช้ากะว่าจะไปให้ทันตับ
มือเรานี่แหละเนาะ
เหลือเท่านี้ใช่ไหมจงไปถึงเหลือเท่านี้
หมดติดเลือกแล้ว
ครับผม ดูหน้าตาครับท่านผู้ชม
เพียก็หมด
เดี๋ยวว่าได้ดีมา เอามาฝากพี่นึก
เรียกว่าจะเอาเลือดคนไข้อยู่ทุกเลือดจะกินไม่ได้เสียอีก เลือดเหลวไม่ใช่เลือดดี
มากินข้าวไม่ได้กินเหล้า
โอ้โหกินข้าวแล้ว
ครับ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ยังไม่หมด
นี่อีกนี่
ต่ออีกกลมนึง
ครับผม
มือร้อน
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆของเรา
ไม่เมาไปเลยเนาะ การกินอย่างนี้แล้วก็กินข้าวแล้วก็กินเหล้า กินไหนยังได้กินก่อน
อ๋อนี่
เอาละครับ เอาตามรสมือของเรานะครับนี่
ไปโอ้ยเนี่ย
อืม
เอานี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
พอได้อยู่ คั่ว
อืม
คั่ว
ข้าวคั่วข้าวคั่วใช่ไหมครับ
8 โมงไปถึง
ของเรานึกอะไรได้เราก็ใส่อันนั้นนะครับ <laughs> ใช่ไหมครับนายยัน
อร่อยแบบบ้าน
อะไรแบบว่านะครับ
ๆข้าวคั่ว
นี่ครับ
ผงนัวใส่ย่าง
ใส่น้อยแซ่บน้อย
เขาบอกว่าเขาไม่เรียกผงชูรสเขาเรียกผงนัว
ผงนัวผงนัวครับ
เนี่ยที่เนี่ยเดี๋ยวเสือจะร้องไห้แล้วเพราะว่าเสือที่กินข้าวแล้วก่อนจะได้
อิ่มแล้วเนี่ย
โอ้โหรอเสืออยู่เนี่ย
นี่ครับ
แล้วมันก็
สีสั้นสักหน่อยอ่ะ
สีสันสักหน่อยใช่ไหมฮะอันนี้ใบไอ้นั่น
ใบใส่ให้มันเป็นสีสั้น
ว่าเสือ
นี่ครับสองนี่ครับนี่
ไม่เขาก็เอามาจากตู้เย็นนะเคยไปดูว่าเขาเอาเพิ่งเอาออกมา
ยาว
แต่ถ่านเขา
ปล่อยเนาะ
ไม่รู้เขามีเทคนิค
ฐานก็แบบนี้เลยแต่คือเขาปาดบางเฉียบเลย เขาฐานบางบางมาก
ครึ่งนิ้วอะ
แล้วเวลาเขาหั่นหั่นเฉียงไง
นี่ต้องเติมน้ำเฉาก๊วยสักหน่อยนะครับ รสชาติจะได้ดีครับ
ของนี้โอ้โหบางมากแล้วหั่นเฉียงมันก็จะดูแบบหนาหน่อย
โอ้โหนอนดีจังเลยเยอะทีนี้
โอ้มันเจอไฟไม่ได้เป็นไงมันความมั่นนะ
ขนาดไม่ได้เข้ากล้องนะเอาเสียงก็พอนะยันคิดดูเห็นไหม
แค่เสียงก็รู้แล้วว่าอยู่ใกล้
ขนาดเอากล้องแอบไปแล้วนะ อืม
โอ้แล้วกูอันนั้นมันกากหมด
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยครับอ้าวคนชิมครับชิมครับเนี่ย เมื่อกี้ไม่ให้เขา
อันนี้เมื่อกี้นี่แหละ
แล้ว <laughs> นี่เสือร้องไห้นะครับเอาแบบพิเศษ
มึงดูทางนี้กูย้ายมาทางนี้
<laughs> เดี๋ยวพี่นึกอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมต้องย้ายฝั่งเนี่ยไม่เข้าใจคนอื่นเขาก็ย่างปกติดีนะ เอางี้เป็นเทคนิคหรือว่าขี้เกียจเอา
ฮะ
จริงเป็นเทคนิค
เทคนิค
<laughs> ไม่ใช่ขี้เกียจนะ <laughs> พี่นึกก็ย่างเสือให้นะ
ใช่ไหมครับ
เป็นไง
อร่อยอยู่
อร่อยครับอร่อย
ถ้าบอกไม่อร่อยนี่อดเลยนะ <laughs> รอบหน้า <laughs> เออ
เดี๋ยวรอบหน้าอด
อร่อยอร่อย นี่ครับ
เอาก่อนเอาก่อน
อร่อยอร่อยไม่อร่อยนี่ขึ้นอยู่กับคนหั่นใช่ไหมเนี่ย
ฮะใช่
<laughs> เอาพี่นึกชิมดิ
ฮะ
ชิมลุงชิม
ทำไง
ชิมเลยชิมแบบย่างสดอะ
ไป
อันนี้ลองนี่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 
สุดๆอยู่
อ่า
นี่นี่นี่
แล้ว
ก็กินเสือ
ไม่ต้องกลัว
พี่
เสือก็กินเสือ
เนื้อไม่อร่อยแล้วจะอร่อยเลย
อ่า
มีเราเหนื่อยอีกนะ
พี่
รู้ยังไงนะอร่อยกว่าเนื้อ
อะไร
พี่นึก พี่นึกชิมคาเขียงนะ
ฮะ
ชิมคาเขียงเนี่ย
ปีสุดยอดเลยเนี่ย
ตอนนี้ผู้ดีจัดนะต้องตักใส่จานนะครับค่อยชิมจะไม่หยิบที่เขียงนะครับเป็นผู้ดี
ราคาเท่ากันว่า
<laughs> คนนี้ผู้ดีมาก โอเคครับ
มันจะไม่อร่อย
คนคงก็ตายอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือน
จานมัน
เพราะว่า
ตับวัว
หมดแล้วหรือ
ทำทุกวัน
ทุ่งเรา
ครับ
คือถ้าเป็นวัว
เรากำลังติดลม
ว่าเลี้ยงตกเขาอันนี้
พื้นบ้านเนี่ย
ครับ
นี่มันต้องขนาดอย่างนี้นี่
รสชาติมันจะดีกว่า
อืม
แต่ถ้าเป็นวัวที่เขาขุนคือเขาขุนอาหารเนี่ย
เอาไปไว้รถไป รถคันแดง
ครับ
มันจะไม่ค่อยอร่อย
อืมครับ
แล้วสีมันจะบอกได้เลยว่า
อ่ะลองนี่ลองนี่
น้อย
ลองคุณหมอลองเลย
ถ้าวัวขุนเนี่ยสีมันจะออกเป็นชมพูชมพู
ครับ
ถ้าวัวพื้นบ้านมันจะออกสีเข้ม
มะขาม ถ้ามีมะนาวเนาะ
อืมครับ
ออกเข้มๆหน่อย
ครับ
ได้อยู่
อันนั้นมันถึงจะทำซกเล็กอร่อย
อืมครับ
ดูต้มมันยังหยด
อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่ว่า
นะเติมโซดานะ
นะครับเวลาเราเลือกซื้อเนื้อนะครับ
เติมเลยเติมเลยแก้วใครก็ไม่รู้
เออเนื้อ มันจะแน่นแน่นกว่า
โซดา
พวกนี้ ถ้างัว
อืม
เราอยู่ต้ม
พื้นบ้านเราอะ
ครับ
อย่า
ถ้าเอามาว่างคู่กันได้เลย
ไปรีบกินนะ
ครับ
รีบปั๊บ